ครับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องลำตะคอง fishing ก็ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีปีใหม่นะนะที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ ผมยังอยู่ที่ เขื่อนลำตะคองครับ อยู่ที่เขื่อนลำตะคองอยู่ ที่เดิมอยู่แต่ว่าตรงนี้เป็นหมายใหม่ครับซึ่ง หมายที่ผมยังไม่ได้มา ทำคลิป ก็ วันนี้ก็กว่าจะออกหมายมาก็สายแล้วครับนะ นี่ก็น่าจะประมาณสัก เก้าโมงกว่าครับเกือบสิบโมงแล้ว จุดนี้ก็ หาจุดที่ ลมเบาๆหน่อยครับนะเพราะว่าข้างนอกนู้นน่ะ ลมแรงครับ มีคลื่นด้วยอันนี้ผมก็เลยย้าย เลาะตะเวนหาจุดที่ คลื่นเบาๆ ก็มาได้จุดนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดใหม่ที่ผมมาลง ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะมีตัวไหมตอนนี้ผมลงเบ็ดไปแล้ว วันนี้ก็เบ็ดมาแค่สามคันครับ นี่ก็ใส่กระดิ่งไว้ด้วย ก็เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันครับว่าวันนี้ เสียงกระดิ่งจะดังไหม จะมีตัวให้นานาได้รับชมไหม ก็อย่าลืมนะครับหากนานาชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับลำตะคอง fishing ครับ เราจะได้มีคลิป ให้นานาได้รับชมกันต่อ โอเคครับเดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่า กระดิ่งคันไหนจะดังก่อน มีอาการครับ อืม โอ้ปลาตะเพียนครับ นี่ ปลาตะเพียนอีกแล้วครับ ปลาตะเพียนลำตะคองไซส์ตอนนี้ไซส์เล็กๆเยอะอยู่ครับ แต่ว่าไซส์ ใหญ่ๆโบโบ้นี้ หาตัวยากครับ แข็งแรงอย่างเลย โอเคครับ หมายใหม่ มีตัวเข้ามาบ้างก็ ถือว่าไม่เหงาครับ แต่ว่าต้องดูยาวๆครับ ลุ้นยาวๆ หมายใหม่ๆอย่างนี้ เผื่อจะมีใหญ่ๆเข้ามา ผิดคิวเข้ามาบ้าง ปีที่แล้วยันปีนี้ไม่รู้ว่าปีนี้ผมจะเจอนางฟ้าบ้างไหม ปีที่แล้วก็ตามหาทั้งปีก็ยังไม่เจอครับลำตะคอง มันก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่ากินเบ็ดยากมาก แต่ก็ยังว่านะครับ หมายไม่ได้อ่อย เออจะยากหน่อย เป็นตั้งแต่ว่าเราจะไปตีตกหลุม ตีโดนตวนพอดี แต่ว่า นางฟ้าลำตะคองนี้ก็ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆด้วยนะครับ ถ้าได้นี่ก็ คุ้ม ไซส์มีแต่โลอัพ ก็ พยายามตามหาต่อครับ ไม่รู้ว่าจะเจอไหม ก็ตีสุ่มเอาครับ ตีใกล้ตีไกลก็ ไล่ระยะเอา กันริมมีอาการเข้านะ กินอย่างนี้น่าจะเป็นปลาตะเพียน อ๋อปลากระมังครับ อ๋อ ปลากระมังครับนะ นี่ ไซส์สามครับสามนิ้ว ไม่ใช่สามโลนะ อืม นี่ครับ น่าจะแดดทั้งวันครับวันนี้ ถึงจะแดดแต่แต่ว่าก็ ก็ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าลำตะคองนี่ลมเย็นสบายเลย อากาศอย่างนี้ บรรยากาศแบบนี้ต้องหาเวลามา แคมปิ้งครับ มาแคมปิ้งค้างคืนสักหน่อย เอาเอาเอา อยู่หรือเปล่าล่ะ อ่า ตัวใหญ่หลุดไปยังได้ตัวเล็กกลับมา ก็ เงียบเป็นนกคักครับ สงสัยน่าจะมี ชะโดเข้ามากวน อันนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองโมงแล้วครับนะ ช่วงบ่ายวันนี้ปลากินห่างมากเลยครับ นั่งเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะได้ยินเสียงกระดิ่งแต่ละครั้ง สงสัยจะมี ชะโดเข้ามากวนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าเมื่อเช้านี้กินดีมากครับ น่าจะเป็นปลาตะเพียน แข็งแรงมันนี้ นี่โอ้โหอ้วนตับเลย นี่ครับนะ ไซส์ก็ กำลังผ่าหลังทอดเลยครับตอนนี้ นั่งกันนานเลยอ่ะกว่าจะกินแต่ละตัว นานๆกินทีแต่มีตัวใหญ่ก็โอเคอยู่นะครับนะ ว่า ได้ไซส์สักขนาดฝ่ามือนี่ก็ ถือว่าโอเคนะนานๆกินที เดี๋ยวถ้ามีเวลานี่ต้องมาซ้ำหมายครับ ว่าแต่ว่าต้องมาเช้ากว่านี้ถ้ามาแต่เช้ากว่านี้ก็ น่าจะ กินดีกว่านี้ เพราะว่าวันนี้ผมมาถึงที่นี่ก็สายแล้ว กว่าจะหาหมายกว่าจะ หาหมายที่ถูกใจได้ เพราะว่าลำตะคองนี้ ลมแรงครับ ถ้าไปอยู่ตรงที่ลมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ตีเบ็ดนี่ก็ยากหน่อย แต่ว่าถ้า บ่ายๆมานี้แล้วก็ ลมก็เริ่มนิ่งครับ ก็ลองตีใกล้ตีไกลสลับกันครับตอนนี้ ไม่รู้ปลากินใกล้หรือกินไกล รอดูว่าจะมี ตัวใหญ่เข้ามาชาร์จ ให้คันพุ่งมั้งไหม เดี๋ยวไปดูสภาพหมายกันหน่อยครับ หมายตรงนี้เป็นไงบ้าง เนี่ยครับ ถัดจากที่ผมลงเบ็ดไปเนี่ย มันก็เป็น เหมือนหาดนะครับแต่ว่าเป็นหาดหอย หอยที่ถูกน้ำซัดขึ้นมาเนี่ย เป็นหาด ไปนู่นยาวไปนู่นนะ ทางนี้ก็ เป็นหินครับ อันนี้ก็จะเป็นหิน นี่ครับ ยาวไปยันนู้นเลยนะ ถึงนู้นเลยนะ เนี่ยลงเบ็ดได้หมดเลยครับนะนะ เนี่ย เป็นจุดที่ หลบลมพอดี ตรงนี้ก็ นี่ครับ ก็จะมีรถไฟให้เรา ได้ชมกัน ตรงเนี้ยเขาเทดินเขาดินมาจาก อุโมงค์ที่การรถไฟกำลังขุดทำอุโมงค์กันอยู่ แล้วก็ดินมาเทตรงเนี้ย ต่อไปถ้าน้ำเยอะก็ คงจะตีเบ็ดกันอยู่ข้างบนนู้นหรอครับ นู่นๆ แล้วก็สำรวจ พื้นที่ไปก่อนเลย ตอนนี้น้ำ น้ำก็ มีลมอยู่ครับน้ำเริ่มนิ่งอยู่ นี่ดูผลงาน ของเรากันก่อนครับ นี่ ก็พอได้อยู่นะครับเนี่ย ก็ไม่กี่ตัวครับ สิบกว่าตัว สภาพหมายก็ประมาณนี้ครับนะ แต่ว่า โซนนี้อุปสรรค ใต้น้ำนี่น่าจะเยอะหน่อยดูแล้วน่าจะเป็นก้อนหินเป็นอะไร โอเคครับเดี๋ยวไปรอชมต่อ ปลาตะเพียนครับ ใส่เหยื่อถูกใจปลาตะเพียนแน่เลย ปลากระมังแทบจะไม่ค่อยเห็นตัวเลยครับ กินเป็นคันเดียวไงเนี่ย สองคันนี้ยังไม่ทำงานเลยครับ โอ้ตะเพียนอีกแล้ว โอ้ทำไมมันเล็กลงล่ะ มีแต่กินอาหารแล้วยิ่งโตขึ้นอ่ะนี่กินอาหารแล้วเล็กลงอีก โอ้ เล็กไปปล่อยไปก่อน โอ้ปลาตะเพียนครับ เดี๋ยวต้องปล่อยให้ไปโตก่อน ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงเย็นนะครับนะนะ ก็คงต้อง เก็บอุปกรณ์กลับบ้านกันแล้วครับ เพราะว่าถ้ากลับค่ำกว่านี้รถน่าจะเยอะครับ แล้วปลาก็ช่วงบ่ายวันนี้ปลาไม่กินเลยครับ อาจจะห่างตัวมากเลย นานๆที่จะมีตัวเข้ามาชาร์จ กระดิ่งให้เรา ได้ตื่นเต้นนิดนึง ก็เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับว่าวันนี้ผมมีผลงานให้นานาได้รับชม มากน้อยแค่ไหน เพราะหมายนี้ก็เป็นหมายใหม่นะครับ ก็ยังไม่เคยมาตกเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูผลงานก่อนครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันหน่อย ผมได้ปลาอยู่ ช่วงเช้าครับ ช่วงเช้าเท่านั้นที่ได้ปลา พอบ่ายมานี่ก็ เงียบๆครับ กินห่างตัวมากเลย ได้ปลาอยู่ช่วงเช้าครับ นี่เป็นปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนนั้นส่วนมากเลย ก็ได้ตัวใหญ่ๆมา สองสามตัวเองครับ ใส่ฝ่ามือครับ ห้านิ้ว ก็พอได้เล่นครับ ก็นาหาก เห็นคลิปนี้แล้วก็ จะมาซ้ำหมายก็ มาได้เลยครับ ที่ตกเยอะแยะเลยครับ นู่นครับ ตรงนี้ก็ หลบลมครับ ลมพัดมาก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ คลื่นก็ไม่แรง เดี๋ยวคลิปหน้าครับผมอาจจะไป สำรวจหมายใหม่อีกหรือเปล่าหรือว่าจะมาซ้ำจุดนี้อีก ก็เดี๋ยว รอติดตามกันนะครับว่าผมจะไปตรงไหน ก็อยากเปิดหมายใหม่ๆให้นะนะได้รับชมกันไปเรื่อยๆว่าลำตะคองก็มีที่ตกปลาเยอะแยะเลยครับ วันนี้ก็ไม่เจอนางฟ้าเลย นางฟ้านี่หาตัวยากมากครับ ไม่รู้ปีนี้ทั้งปีจะเจอหรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับนะนะหากชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับลำตะคอง fishing นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำคลิป จุดไหนอีกก็มารอติดตามกัน ส่วนสำหรับวันนี้ครับต้องเก็บอุปกรณ์กลับแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ